โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมนะฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะผมนะนี่แปดหมื่น sub แล้วนะครับตอนนี้ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมนะ <laughs> นะผม มาเดี๋ยวนี้ดูเจ้าช้างสีแดงกับปานเจริญกันต่อแล้วกันนะผมเดี๋ยววันนี้จะใช้ ช้างแดงเกี่ยวแล้วกันนะทุกคนนะนี่ วันนี้ใช้ช้างสีแดงเกี่ยวแล้วกันนะครับผม ก็ถ้าใช้ปานเจริญเกี่ยวด้วยผมว่ามันน่าจะเสร็จเร็วเกินไปอะเนาะนะผมนะ เดี๋ยวใช้ช้างแดงเกี่ยวแล้วกันนะนะครับผมนะ ก็ว่ากันไปนะผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาช้างแดงลงมาก่อนแล้วกันนะผมนะขออนุญาตแล้วกันนะผม ขออนุญาตคำมองนี้แล้วกันนะผมนะโอเค แป๊บมามาลงมาลงมาโอเคเออนี่ ปึ๊บนี่คนเซียนก็ต้องแบบนี้ คนเซียนเขาต้องขับมุมมองแบบนี้นะผมนะ มาเดี๋ยวโยกค่อยๆโยกโยกซ้ายโยกหัวเฮ้ย ดีนะเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหม ค่อยๆลงครับผมจะปากกระแทก นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่โอ้โห ไปจักสบายซะเหลือเกิน เดี๋ยวจอดไปนี่ก่อนเดี๋ยวผมไปเอาปานเจริญขึ้นก่อนแล้วกันนะผมนะ เสียงท่อมันก็ลั่นซะเหลือเกินนะผมนะ <laughs> ลั่นดีซะเหลือเกิน บู โอเค บูนบูนบูนขึ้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 นเดี๋ยวขึ้นมาเทแล้วกันนะผม ไอ้รถคันนี้มันจอดอยู่ไกลซะเหลือเกินเนี่ย ปากปากจะโดนนะปากปากแม่งโดนจนได้ เออแต่ฝั่งนี้มันมองเห็นแท็กอยู่นะครับทุกคน ปึ๊บอ่านี่ไง ปึ๊บเทไปนะผมนะเด้โอ้โหคนมันเซียนนะครับผม นี่เป็นไงล่ะดับเครื่องไว้เออ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาเจ้าช้างเกี่ยวก่อนแล้วกันนะผมนะ ไปแล้วครับผมขออนุญาตเกี่ยวเลยแล้วกันนะผม ไป ขออนุญาตเกี่ยวเลยแล้วกันนะผมนะไอ้ช้างแดงนี่มันก็คลาสสิกเหมือนกันนะเนี่ยจะว่าไปเนี่ย <laughs> นะผม โอ้ โบน โบน อันนี้อันนี้เสียงเสียงท่อทำเองนะผมนะท่อทำเองนะผม <laughs> โอเคโอเคว่ากันไปนะผม ตามจริงมันต้องกันคณาอีกนะเนี่ย โอ้เหยียบเหยียบข้าวเขานะทุกคนเลี้ยวแบบนี้ถ้าเลี้ยวแบบนี้เหยียบข้าวนะ อย่าหาเลี้ยวนะทุกคนนะอย่าหาเลี้ยวนะ <laughs> มันเหยียบข้าวนะครับผม แหมโอ้โหม้วนเอาม้วนเอาเลยผมเป็นข้าวเบอร์รี่นะครับผมเนาะ เป็นข้าวเบอร์รี่นะครับ เบอร์รี่ นี่เบอร์รี่สายพันธุ์ตุรกีนะผม ใช่เหรอเนี่ย ข้าวเบอร์รี่ครับผม อ่าสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผม นี่ครับม้วนเอาม้วนเอาม้วนเอาเลย จ้างเราดีไว้ใจได้ครับข้าวดี สะอาดทุกเม็ดครับทุกคนครับนะ ไม่มีหล่นไม่มีขาดนะครับไม่ เกี่ยวให้ทุกเม็ดนะครับผมนะโอ้ย เกี่ยวให้ดูทุกเม็ด เกี่ยวสะอาดทุกเม็ดนะครับผมนะข้าวทุกเม็ดไม่มีร่วงนะครับผมนี่ไว้ใจได้นะครับผม ที่พูดมาทั้งหมดนี่ไม่เป็นเรื่องจริงเลยครับผมนะโอ้ ก็ดูแบบดูรีวิวที่เข้าที่ผ่านมาก็ได้นะครับผมนะ <laughs> ครับผมนะ แหว เฮ้ยมันจะเต็มอุ้มหรือเปล่าแค่นี้น่าจะเต็มอยู่มั้งเนาะ โอ้ โอ้เกี่ยวข้าวตรงที่ผ่านเลยลูกพี่ โอ้ เบาเดี๋ยวมันต้องวิ่งไกลนิดนึงอะเนาะนะครับผม เออมันมันวิ่งไกลมากเลยอ่ะมันต้องจับงานหน่อยถ้าอย่างนี้นะครับผม ต้องจับงานแบบดูทรงแล้ว เกินวิ่งไกลเกินอ่ะเนาะนะครับผมวิ่งอ้อมอ่ะนะครับ โอ้ เดี๋ยวผมเกี่ยวไปเลยครับแวบดี โอ้ ไม่ไกลหรอกเริ่มเริ่มไม่ไกลแล้วเริ่มไม่ไกลแล้วโอเค นี่ครับผมเกี่ยวไป เกี่ยวจนเซียนแล้วก็ทุกคนครับมาเกี่ยวจนเซียนแล้วนะครับผม เนี่ยข้างหน้าก็หมุนเอาหมุนเอาเลยครับผมจริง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  หมุนแบบหมุนเร็วมากอะนะครับผมนะหมุน หมุนเร็วแบบเกี่ยวมันมากครับหมุนเร็วๆแบบนี้นะครับผม โอ้นี่ ไป ไปกันเลยไปกันเลย โอเคนะครับผมนะ ต้องพ้นคนนี้ โอ้ยามันก็เยอะเยอะซะเหลือเกินนะผมนะ ไปกันเลยครับผม จะจวดนะทุกคนนะซิงซิงก็จวดจวดจวดซิงซิงกันเลยแล้วกันนะผมนะ ตืดนี่ มา ตืดนี่มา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  โอ้เกี่ยวจนเซียนหมดแล้วทุกคนนะ ทำไมตรงนี้มันเหลือน้อยเดียวอย่างวันนี้ <laughs> ให้ตายเถอะซาร่า เฮ้ย เกี่ยวเลยผมข้าวดีจัดครับข้าวลุงคนนี้โอ้โหดีจัดเลย น่าจะเหลืออีกหลายวันพอสมควรนะทุกคนมันหลายแปลงมากเลยครับ นะหลายแปลงอย่างมากเลยครับ คือกว่าจะเสร็จอะนะครับไม่รู้จะมาลุมกี่คันนะครับเยอะมากนะครับผม เยอะจริงเยอะจังนะทุกคนนะโอ้โห เดี๋ยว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  หมดแต่โม้ไง โอ้อะไรวะเนี่ย มัวแต่มัวทุกคนครับโอ้โห ไอ้นี่เลยอะเออ แม่งเกี่ยว <laughs> เกี่ยวไม่สะอาดเลยแล้วผมโอ้โห ปูเนี่ยผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมนี่ กับการเกี่ยวข้าวนะครับผมนี่สบายสบายชิวๆไปเลย ว้าวนี่ ม้วนเอาม้วนเอาเลยครับผม เอาเดี๋ยวเอาเอาให้เต็มอุ้มนี้ก็พอนะครับผมเอ้ยเอาเสร็จเสร็จแปลงนี้ก็พอแล้วนะครับผมนะ นะครับผมเสร็จแปลงนี้ก็ พอแล้วนะแป๊บเดียวเกี่ยวแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปต่อแปลงใหม่กันในวันต่อไปแล้วกันนะผม ฟังเสียงท่อลั่นๆกันนะผมนะนี่ท่อลั่นมากเลยครับ อันนี้คือฟางออกนะฟางพ่นออกจวดจวดเลยครับผมนะจวดจวดอะไรทีเดียวนะผม <laughs> โอ้ ฟางนี้สามารถมาอัดฟางแล้วก็ไปขายได้นะทุกคนนะให้หรือไปให้วัวกินก็ได้นะครับผม ว้าเว้ยเยอะไม่ได้มอง <laughs> เกือบปีนกันนานแล้วเวลาโอ้ยไม่ได้มองทางนะผม จะเสร็จแล้วลูกพี่จะเสร็จแล้วลูกพี่ใจเย็นนะลูกพี่นะ น่าจะเต็มอุ้มพอดีไม่น่าจะเต็มหรอกนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเต็มนะครับ แวบจั่วกันเลย ปุ๊บนี่โอ้ยมันเผินซะเหลือเกินเนาะ มันจ้าซะเหลือเกินนะผมนะ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว นะครับผมเดี๋ยวเสร็จแปลงนี้ต่อปุ๊บก็ไปต่อแปลงใหม่ต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนครับนะเป็นปีนั่นแหละเป็นชาตินั่นแหละนะครับผม <laughs> เป็นปีเป็นชาติเลยแหละนะครับ โอ้ แม่โอเค เล็กนิดหนึ่งนะครับผม นิดเดียว หมุนเอาหมุนเอาเลยลูกพี่เดี๋ยวไปเก็บพวกที่มันเหลือเนาะ พวกที่แบบว่ายังตกค้างยังเกี่ยวไม่เสร็จนะครับผม เนี่ยอย่างเช่นตรงนี้นะครับผม อย่างเช่นตรงนี้นะครับผมนี่ม้วนเอาเลยนะ ม้วนเอาม้วนเอาเล่นรถเกี่ยวมันดีนะทุกคน ยิ่งท่อนลั่นแบบนี้ยิ่งมันกันใหญ่เลยนะผมเราอาจได้กี่นาทีว่าแปดนาทีเฮ้ยเอ้ยมันนิดเดียวมาเดี๋ยวผมไปเก็บข้างข้างไข่นู่นดีกว่านะผม มันทำไมมันเอออันนี้เร็วอย่างวะเนี่ย เดี๋ยวผมไปเก็บข้างไข่นู่นนะผมนะ มันทำไมมันเร็วจังเลยวะ ทำไมมันเร็ว ทำไมมันเร็วอย่างนี้ เดี๋ยวผมเก็บตรงนี้นะครับที่เราเกี่ยวไม่สะอาดนะผมคือบริการถึงใจอะบริการลูกค้าถึงใจนะผมนะนี่ครับบริการแบบบริการดีๆเลยนะผมนะ แหม เออบริการดีประทับใจนะครับผม มึงจะเก็บยังไงวะเนี่ย เก็บให้ลูกค้ายังไงวะเนี่ย เก็บให้ลูกค้ายังไงวะเนี่ยมันติดกันนาเร็วลูกพี่ ไอ้เคียนี่ก็มาปลูกไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเดี๋ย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 ว ไอ้ลุงบ้าเนี่ย เนี่ยเก็บได้เท่าที่เก็บได้แล้ว เก็บได้เท่าที่ได้แล้ว เอาได้เท่าที่ได้เอา ได้เท่านี้แหละลุงไม่เก็บละ ไอ้ปลูกว่าปลูกบออะไรมาปลูกอย่างนี้เนี่ย นะผมนะ นี่ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตขยับรถเอ่อ ปานเจริญออกก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราเลยไปต่อแปลงนู้นนะครับ หรือจะไปต่อฝั่งนู้นดีเออไปต่อฝั่งนู้นดีกว่านะ จะได้ไม่ต้องไอ้นี่เยอะนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาต่อฝั่งนี้กันนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อสองแปลงนี้กันแล้วกันนะครับผม โดยการที่เราจะข้ามคลองอย่างนี้เลยเหรอวะ <laughs> ปื๊บขออนุญาตขยับออกแล้วกันนะผม นี่ครับคนเซียนเขาไม่ต้องพูดเยอะครับทุกคนครับนะขับเซียนแล้วก็ครับผมนะ <laughs> ก็ขับเซียนแล้วเนาะ เออมึงจะหล่นนะเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมองใบแท็กครับผม ทำไมทางลงมันชันจังวะเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเออแท็กข้างหนึ่งตก ไม่ไรครับแต่ไปได้ครับ เอาแท็กข้างหนึ่งตกเฉย ถอยหลังได้ไหมโอเคถอยหลังได้เอ้ยเฮ้ย โอเคถอยหลังได้ครับผม นึกว่าจะถอยหลังไม่ได้ซะโอ้ โหเซียนบ้าเซียนบออะไรแท็ก <laughs> แท็กข้างหนึ่งตกเฉยเลยเนี่ย เฮ้ยผมว่าทางนี้ไม่น่าจะข้ามได้นะทุกคน เยอะจอดไว้เงี้ย จอดมันตรงๆดิ โอเค จอดไว้อย่างนี้แหละเออ นะผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อกันเดี๋ยวเจ้าช้างมาเทแล้วกันนะผมนะ เจ้าช้างมาเทหน่อยแล้วกันโอเคไปกันเลย โอเค เออเนี่ยผมเวลาขึ้นก็ขึ้นตรงๆนะทุกคนนะ คือขึ้นตรงๆมีคนคอมเมนต์บอกว่าเวลาขึ้นอ่าคันนาก็กดปากลงได้ครับผม ปึ๊บเนี่ยกดปากลงแป๊บ นี่ต้องกดปากลงให้มันสมจริงนะผมนะ <laughs> ใจเดียวลูกพี่ใจเดียว บิดตรงนี้มันเสียวตลอดเลยทุกคน บิดตรงนี้มันเสียวตลอดเลยครับ โอเคเราก็ต้องแบบว่าช้าๆนะผมนะ ช้าๆได้พระเล่มงามนะครับผมเฮ้ยทำไมมันไกลยังวะ ใจเย็นนะทุกคนนะใจเย็นนะเอ้ยชนแล้ว ใจเย็นนะครับผมใจเย็นนะครับ จะเป็นวัยรุ่นใจร้อนนะครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ จะเป็นวัยรุ่นเฮ้ย เอาไอ้บ้าเอ้ย เอ้ยเจ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวล เอา ไหนบอกว่าเซียนไงครับผม เอ้ยตกคลองไปเลยอะมันไหลเลื่อนตกไปเลยนะทุกคน เอาเวแล้วไงกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย มันดิ้นไม่ได้แล้วทุกคนยิ่งดิ้นยิ่งจมนะครับนี่ ชิบหายแล้วโอ้โห ชิบหายแล้วกัน <laughs> โอ้ แล้วไปทำอะไรอยู่ในคลองอ่ะลูกพี่ เออ โอ้ยสงสัยสงสัยร้อนก็ผมอยากอาบน้ำใช่ไหม เฮ้ยมันตกคลองจริงนะอ๋อตกตกแค่นี้โอ้โห ตกคลองเฉย ปากขี่แล้วผมปาก turn กับไอ้นี่เลยนะครับใช่หรือเปล่าวะเฮ้ยปากปากไม่ turn นี่หว่า ปากไม่ turn นะครับเนี่ยปากยังลอยอยู่นะทุกคน แล้วถ้าดูมองนี้ล่ะโอ้โหเฮ้ย สุดจัดจริงๆว่ะ <laughs> แล้วข้าวเต็มอุ้มเลยนะ นู่นข้าวยังไม่ได้เทเลยนะ โอ้โหให้ตายเถอะ ร่วงแล้วหนึ่งครับทุกคนครับเอ้ย แต่คันนี้ก็เกือบร่วงแล้วคันนี้มันแท็กตกไปข้างนึงอะคันนี้ก็เกือบเหมือนกันนะครับผม แล้วมันที่ทำอะไรห่างนักหนาวะไอ้ทำไอ้ไอ้เนี้ย โอ้โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมนะเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาว่ากันค่อยจะเอาขึ้นยังไงนะผมนะ โอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยน้ำเข้าเครื่องเลยนี่วะ เย็ดเคน้ำเข้าเครื่องทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม